ณ โรงงานร้างที่เต็มไปด้วยเสียงลือว่ามีเงาไม้ปีศาจออกอาละวาด กล้องถ่ายทอดสดส่องไปตามโถงเหล็กเก่าๆ ผนังเต็มไปด้วยสนิมและคราบน้ำมัน จ่อยที่ชอบทำคอนเทนต์แนวล่าท้าผีบนโลกออนไลน์ ค่อยๆ เดินเข้าไปอย่างช้าๆ แต่ทันใดนั้นเอง ไฟในโรงงานอยู่ๆ ก็ติดขึ้นมา ร่างสูงตระหง่านเหมือนต้นไม้เน่าที่งอกมาจากเศษเหล็ก ใบหน้ากะโหลกแสยะยิ้มกว้าง มีใบหน้าคนอีกนับไม่ถ้วน ทุกหัวร้องครางเบาๆ ประสานกันอย่างสยดสยอง เจ้าสิ่งนั้นค่อยๆ ก้าวตรงไปยังจ่อย หัวใจเขาเต้นถี่ มือไม้สั่น จ่อยหันหลังวิ่งสุดแรง สุดท้ายเมื่อเขากระโจนออกประตูโรงงานมาได้ จ่อยหอบแรงจนแทบขาดใจ รีบเปิดดูคลิปที่เพิ่งบันทึกไว้ แต่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอกลับมีเพียงภาพว่างเปล่า